มูลนิธิรักธรรมขอเชิญฟังรายการพระธรรมตามพระไตรปิฎกบรรยายโดยพระอาจารย์สมบัตินันทิโก
च मङ्गलानि अचिन्तयुम् आकङ्खमानसोत्थानं ब्रूहि मङ्गलमुत्तमम्।
ब्रूहि मङ्गलमुत्तमम्, ब्रूहि मङ्गलमुत्तमम्।
असेवना च बालानां पण्डितानां च सेवनां पूजा च पूजनीयानां एतं मङ्गलमुत्तमम्।
एतं मङ्गलमुत्तमम्।
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ผู้เสด็จไปดีแล้ว ผู้รู้แจ้งโลก เป็นผู้ฝึกสารถีที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า ผู้เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้จำแนกแจกแจงพระธรรมอันประเสริฐ ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงเคารพบูชา เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงปรากฏชัดได้ด้วยตัวเอง ขอนอบน้อมแด่หมู่พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะ ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะ ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะ ตรัสรู้อริยสัจธรรมตามพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่บรรดาโยมทั้งหลาย
ข้อความในสังยุตตนิกายสลายตนวรรค ปฐมเคลัญญสูตร ข้อ374เนี่ยนะเล่ม29กล่าวว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณกูตาคารศาลาป่ามหาวันกรุงเวสาลี ครั้งนั้นแลเป็นเวลาเย็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากที่หลีกเร้น เนี่ยนะเสด็จเข้าไปยังศาลาคนไข้แล้วก็ประทับนั่งบน อาสนะที่ปูลาดเอาไว้ ท่านจะใช้คำว่าพระผู้มีพระภาคออกจากที่หลีกเร้นเนี่ยนะ ถ้าเป็นพระภิกษุทั่วๆไปที่ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลถ้ากล่าวว่าออกจากที่เร้นนี้หมายถึงว่าออกจากการไปเจริญกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งมาเพราะว่าเวลาไปหลีกเร้นท่านก็ไปเจริญกรรมฐานกัน แต่ถ้าพระอริยบุคคลพระโสดาบันเป็นขึ้นไปเนี่ยนะถ้าบอกว่าท่านออกจากที่หลีกเร้นขอให้รู้เถอะว่าออกจากไหน ออกจากพละสมาบัติเนี่ยนะออกจากพละสมาบัติซึ่งเป็นผลจิตที่เกิดขึ้นมีนิพพานเป็นอารมณ์ แต่ถ้าเป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้รู้เถอะว่า เป็น อรหัตผลสมาบัติซึ่ง ระดับจตุตถฌานเนี่ยนะพละสมาบัติระดับจตุตถฌาน ซึ่งพระองค์ก็เข้าอาจจะครั้งหนึ่งหลายชั่วโมงเนี่ยนะ ทีนี้ตอนเย็นพระองค์ก็เสด็จเข้าไปยังศาลาคนไข้ประทับนั่ง แล้วก็ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ รอการเวลา นี้เป็นคำสั่งสอนของพวกเธอนี่นะแค่ว่าโอวาทอนุสาสนีให้เลยว่าให้มีสติมีสัมปชัญญะรอการเวลา ไอ้คำว่ารอการเวลานี่รอเวลาไหนรอบรรลุใช่ไหม เอาให้มีสติมีสัมปชัญญะแล้วก็รอ อะไร ผู้การรออะไรดี ให้มีสติสัมปชัญญะรอการเวลารอเวลาไหน
กำลังจะไปไหนครับ
นี่พระองค์ตรัสว่าภิกษุพึงเป็นผู้มีสติ มีสัมปชัญญะรอการเวลานี้เป็นคำสั่งสอนของพวกเธอเนี่ยนะคือนี่เป็นคำ สั่งสอนพวกเธอคือเป็นอนุสาสนีที่พระองค์ให้นะ ให้มีสติสัมปชัญญะรอการเวลา
อ๋อหมายความว่าให้ภิกษุเนี่ยให้มีสติและสัมปชัญญะใช่ไหมฮะ
เจนรอการเวลา
รอการเวลาเหรอฮะ
เวลาไหนรู้ไหม เวลาดับขันธ์ปรินิพพาน เนี่ยนะ ก็ของผู้ที่ปฏิบัติตามนี้แหละ ถ้าปฏิบัติคือมีสติมีสัมปชัญญะเนี่ยนะถ้าปฏิบัติตามนี้ได้ก็หวังได้ว่ารอการปรินิพพานได้ ถ้าปฏิบัติตามนี้นะ คือไม่ใช่ว่ารอให้มันเช้าสายบ่ายค่ำแล้วก็รอวันแล้ววันเล่าคืนแล้วคืนเล่าปีแล้วปีเล่าไม่ใช่หมายถึงอย่างนั้นแต่หมายถึงว่า เจริญกรรมฐานแล้วก็พร้อมเหมาะสมถึงเวลาจะดับขันธ์ปรินิพพานก็สบายว่างั้นเถอะ
แสดงว่าสัมปชัญญะนั้นก็อสัมโมหะสัมปชัญญะเต็มที่ดีครับ
เจนพรทีนี้ก็จะอธิบายว่าอย่างไรภิกษุชื่อว่ามีสติอย่างไรชื่อว่ามีสัมปชัญญะซึ่งอธิบายต่อไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุย่อมเป็นผู้มีสติอย่างไรเนี่ยนะ แค่ไหนจึงเรียกว่ามีสติว่างั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเป็นผู้มีปกติเห็นกายในกายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัส ในโลกเนี่ยนะ ย่อมเป็นผู้มีปกติเห็นเวทนาในเวทนาอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชาและโทมนัสในโลก ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชาและโทมนัสในโลก พิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชาและโทมนัสในโลก อย่างนี้แหละภิกษุชื่อว่ามีสติ นะถ้าใช้คำเท่านี้นะสติปัฏฐานสูตรเท่ากับแสดงหมดแล้ว เพราะเอาแต่หัวข้อก็พอ นะ คำว่ามีสติก็คือมีสติปัฏฐานแค่ไหนจึงจะเรียกว่าสติปัฏฐานพระองค์ก็ตรัสเลยนะว่ากายเย กายเยกายานุปัสสีวิหารติอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินยะโลเกอภิชาโทมนัสสังใช่ไหม พิจารณาเห็นกายในกาย ถ้าใช้คำว่าพิจารณานะแค่ไหนจึงเรียกว่าพิจารณาคุณชูศรี นะก็ต้องกายเยกายานุปัสสีใช่ไหมก็อนุปัสสีก็คือผู้บุคคลผู้มีอนุปัสสนานั่นเองผู้มีอนุปัสสนาพิจารณา รูปกายหรือรูปขันธ์เนี่ยนะอนุปัสสนาทั้งหมดมี7อย่างนะอนิจจานุปัสสนาเป็นต้น แล้วก็ไม่ใช่มีสติไม่ใช่มีเฉพาะกายานุปัสสนาทั้งเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาผู้ที่มีสติ ที่เป็นสติปัฏฐานอย่างนี้นี่แหละเรียกว่า ผู้มีสติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุย่อมเป็นผู้มีสัมปชัญญะอย่างไรเนี่ยนะ ถ้าใช้คำว่าสัมปชัญญะโดยศัพท์มีเท่าไหร่ สัมปชัญญะมี4 1สัทธกะสัมปชัญญะ2สัปปายะสัมปชัญญะ3โคจระสัมปชัญญะ4อสัมโมหะสัมปชัญญะเนี่ยนะ แต่ทีนี้เน้นเอาสัมปชัญญะทั้ง4นะว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปกติทำสัมปชัญญะในการก้าวไปและ กลับเนี่ยนะคือในการไปการกลับ ทำสัมปชัญญะ ในการแลและการเหลียว ทำสัมปชัญญะเนี่ยนะในการคู่เข้ากับเหยียดออกทำสัมปชัญญะในการทรงผ้าสังฆาติบาทและจีวร ทำสัมปชัญญะเนี่ยนะในการกินดื่มเคี้ยวลิ้ม ทำสัมปชัญญะในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ทำสัมปชัญญะในการเดินยืนนั่งหลับตื่นพูดนิ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุพึงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะรอการเวลานี้เป็นคำสั่งสอนของพวกเธอ เนี่ยนะ มันก็อันนี้บอกข้อปฏิบัติสั้นๆเลยนะให้มีสติมีสัมปชัญญะ แต่ถ้าโดยศัพท์แล้วสติเป็นชื่อของสมถะใช่ไหม สัมปชัญญะเป็นชื่อของวิปัสสนาเพราะฉะนั้นให้มี สมถะวิปัสสนาแล้วก็รอการเวลา ถ้าเมื่อภิกษุนั้นมีสติสัมปชัญญะไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่อย่างนี้ สุขเวทนาย่อมบังเกิดขึ้นเดี๋ยวนะคือระหว่างที่เนี่ยนะระหว่างที่เจริญสติสัมปชัญญะเป็นไปสุขเวทนาก็เกิดขึ้น เธอย่อมรู้อย่างนี้ว่าสุขเวทนานี้บังเกิดขึ้นแล้วแก่เราแล นะถ้าใช้คำว่าสุขนี้สุขสองอย่างใช่ไหมคือทั้งสุขกายและก็สุขใจเนี่ยนะหมายถึงความสุขทางกายและก็ทางใจเนี่ยนะถ้าความสุขนี้เกิดขึ้น แต่ว่าสุขนี้ อาศัยจึงเกิดขึ้นไม่อาศัยไม่เกิดขึ้นคือความสุขไม่ได้อยู่ๆแล้วมันเกิดลอยๆใช่ไหมมันต้องมีที่อาศัยความสุขจึงเกิดขึ้นถ้าไม่ได้อาศัยความสุขมันก็ไม่เกิด อาศัยอะไรบอกอาศัยกายนี่เอง กายนี้แหละไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่งอาศัยการเกิดขึ้น ก็สุขเวทนา อันกายไม่เที่ยงปัจจัยปรุงแต่งอาศัยการเกิด แล้วเนี่ยนะจึงเกิดขึ้นจากเที่ยงแต่ไหน คือสุขเวทนานี่เป็นของที่อาศัยกายใช่ไหมถ้าไม่มีกายสุขเวทนาจะเกิดได้ไหมเกิดไม่ได้ ทีนี้กายเองก็ไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่งอาศัยการเกิดขึ้นเสื่อมไปสิ้นไปคลายไปดับไปแปรปรวนเป็นธรรมดานะเอ้าแล้วเวทนาที่อาศัยกายนั้นเกิดอะจากเที่ยงมาแต่ไหนเนี่ยนะ เธอย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงนะอนิจจานุปัสสีนะคือเป็นผู้มีปกติเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงวยานุปัสสีเป็นผู้มีปกติเห็นความเสื่อม วิราคานุปัสสีเป็นผู้มีปกติเห็นความคลายไปแล้วก็นิโรธานุปัสสี มีปกติเห็นความดับไปปฏินิสักขานุปัสสี เป็นผู้มีปกติเห็นความสลัดคืนในกายและสุขเวทนาอยู่ เมื่อเธอพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความเสื่อมไปความคลายไปความดับไปความสละคืนในกายและสุขเวทนาอยู่ย่อมละราคานุสัยในกายและสุขเวทนาเสียได้เนี่ยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกษุนั้นมีสติสัมปชัญญะเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่อย่างนี้ ทุกขเวทนาย่อมบังเกิดขึ้นเนี่ยนะ ก็เจริญกรรมฐานไปบางทีความทุกข์ก็เกิดขึ้นใช่ไหม เธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าทุกขเวทนานี้บังเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็แต่ทุกขเวทนานั้นอาศัยจึงเกิดขึ้นไม่อาศัยไม่เกิดขึ้นอาศัยอะไร อาศัยกายนี่เองก็กายนี่แหละไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่งอาศัยการเกิดขึ้น ก็ทุกขเวทนาอัน อาศัยกายไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่งอาศัยการเกิดขึ้นแล้วจึงบังเกิดขึ้นจากเที่ยงมาแต่ไหน นะก็บอกว่ากายมันก็ไม่เที่ยงแล้วความทุกข์ที่อาศัยกายเกิดขึ้นเนี่ยจะเที่ยงไหมมันก็ไม่เที่ยงนะ เธอย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความเสื่อมไปความคลายไปความดับไปความสละคืนในกายและทุกขเวทนาอยู่ เมื่อเธอพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความเสื่อมไปความคลายไปความดับและความสละคืนในกายและทุกขเวทนานั้นอยู่ย่อมละปฏิฆานุสัยในกายและทุกขเวทนาเสียได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกษุนั้นมีสติสัมปชัญญะเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่อย่างนี้ นะคำว่าใจเด็ดเดี่ยวนี้บางทีก็มาจากศัพท์ว่าปหิตัตโต คือเป็นผู้มี ผู้ส่งตนเนี่ยนะส่งตนในที่นี้คือส่งจิตมุ่งสู่นิพพานอย่างเดียวว่างั้นเถอะ คือในระหว่างที่เจริญมีสติสัมปชัญญะไม่ประมาทมีความเพียรเนี่ยนะ จิตเนี่ยมุ่งตรงต่อพระนิพพานอย่างเดียวอะระหว่างนี้ก็เกิดอทุกขมสุขเวทนาเนี่ยบังเกิดขึ้น เธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าอทุกขมสุขเวทนานี้บังเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็แต่ว่าอทุกขมสุขเวทนานั้นอาศัยจึงเกิดขึ้นไม่อาศัยไม่เกิดขึ้นอาศัยอะไรจึงเกิดขึ้นอาศัยกายนี่เอง ก็กายนี่แหละไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่งอาศัยการเกิดขึ้น ก็อทุกขมสุขเวทนาอาศัยกายอันไม่เที่ยงปัจจัยปรุงแต่งอาศัยการเกิดขึ้นแล้วจึงบังเกิดขึ้นจักเที่ยงมาแต่ไหนนะก็อุเบกขาเวทนาอาศัยกายกายก็ไม่เที่ยง นะแล้วก็เวทนาจะเที่ยงมาแต่ไหน ก็บอกว่ากลองผุผุเนี่ยนะแล้วเสียงกลองผุผุมันจะอยู่ได้สักเท่าไหร่เชียวใช่ไหม ถ้าอันนี้ก็เหมือนกันนะกายที่ ไม่เที่ยงอะนะแล้วความสุขความทุกข์หรืออุเบกขามันจะเที่ยงมาแต่ไหน เธอย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความเสื่อมไปความคลายไปความดับความสละคืนในกายและในอทุกขมสุขเวทนาอยู่เมื่อเธอพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความเสื่อมไปความคลายไปความดับความสละคืนในกายและอทุกขมสุขเวทนาอยู่ ย่อมละอวิชชานุสัยในกายและอทุกขมสุขเวทนาเสียได้ ถ้าภิกษุนั้นเสวยสุขเวทนาก็รู้ชัดว่าสุขเวทนานั้นไม่เที่ยงไม่น่าหมกมุ่นไม่น่าเพลิดเพลิน ถ้าเธอเสวยทุกขเวทนาทุกขเวทนานั้นก็ไม่เที่ยงไม่น่าหมกมุ่นไม่น่าเพลิดเพลิน ถ้าเธอเสวยอทุกขมสุขเวทนาก็รู้ชัดว่าอทุกขมสุขเวทนานั้นไม่เที่ยง ไม่น่าหมกมุ่นไม่น่าเพลิดเพลิน ถ้าเธอเสวยสุขเวทนาย่อมเป็นผู้ปราศจากกิเลสเสวยสุขเวทนานั้น ถ้าเธอเสวยทุกขเวทนาก็ย่อมเป็นผู้ปราศจากกิเลสเสวยทุกขเวทนานั้น ถ้าเธอเสวยอทุกขมสุขเวทนาย่อมเป็นผู้ปราศจากกิเลสเสวยอทุกขมสุขเวทนานั้น ภิกษุนั้นเมื่อเสวยเวทนามีกายเป็นที่สุดก็รู้ชัดว่าเราเสวยเวทนามีกายเป็นที่สุดอันนี้ที่เรียกว่ารอการเวลานะ ก็หมายถึงเวลาดับขันธ์นั่นแหละ เมื่อเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุดก็รู้ชัดว่าเราเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุด ย่อมรู้ชัดว่าเมื่อตายไปเวทนาทั้งปวงอันไม่น่าเพลิดเพลินจักเป็นความเย็นในโลกนี้ทีเดียว นะถ้าบอกว่าทิ้งเวทนาอันนี้แล้วก็ไม่ถือเอาเวทนาอันใหม่หมดเลยนะเย็นแน่ว่างั้นเถอะเย็นหมดแน่ว่างั้นดับสนิทเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนประทีปน้ำมันอาศัยน้ำมันและไส้จึงโพลงอยู่ได้ นะก็ตะเกียงน้ำมันนะตะเกียงน้ำมันโบราณมันต้องอาศัยไส้ใช่ไหมอาศัยตัวตะเกียงแล้วก็อาศัยน้ำมันนะตัวไฟอ่ะมันจึงไหม้อยู่ได้ ถ้าสิ้นน้ำมันและไส้ประทีปนั้นก็ไม่มีเชื้อก็พึงดับไปฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันถ้าเสวยเวทนามีกายเป็นที่สุดย่อมรู้ชัดว่า เราเสวยเวทนามีกายเป็นที่สุด เสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุดก็รู้ชัดว่าเราเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุด ย่อมรู้ชัดว่าเมื่อตายไปเวทนาทั้งปวงอันไม่น่าเพลิดเพลินจักเป็นความเย็น ในโลกนี้ทีเดียวเนี่ยนะอันนี้ก็จบในปฐม เคลัญญสูตรเนี่ยนะ มันน่าจะมองเห็นข้อปฏิบัติใช่ไหมว่าเวทนาเนี่ยเจริญยังไงเนี่ยนะ ถ้าหากว่ากล่าวโดยสรุปตามสูตรนี้เนี่ยนะ ผู้ที่เจริญนี่ก็ต้องมีความชัดเจนในธรรมะสองกลุ่มใช่ไหม ข้อหนึ่งก็คือสติ อันนะชื่อว่ามีสติข้อสองมี สัมปชัญญะ สติอันนี้หมายถึงอะไร
สติปัฏฐาน
สติปัฏฐานสี่ เท่ากับกล่าวแล้วทั้ง21บัพพะเนี่ยนะ21บัพพะทั้งหมดเท่ากับพูดแล้วนะก็บอกว่าพิจารณาเห็นกายในกายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลก อันนี้ก็14บัพพะเท่ากับพูดและคำเท่านี้เนี่ยนะ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกอันนี้เวทนา1บัพพะหรือเวทนา9เท่ากับ แสดงแล้วนั่นนะ พิจารณาจิตเห็นจิตในอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลก เพราะฉะนั้นจิตตานุปัสสนา1บัพพะหรือจิต16ประเภทก็เท่ากับแสดงแล้ว พิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลก เนี่ยนะ อันนี้ธรรมานุปัสสนา5บัพพะก็เท่ากับแสดงแล้วเพราะฉะนั้นสติปัฏฐานทั้งหมดมี21บัพพะเนี่ยนะเรียกว่ามีสติเนี่ยนะ แม้กว่าจะมีสติได้นี่ก็ ไม่ง่ายนะ
ขอเชิญฟังรายการพระธรรมตามพระไตรปิฎกบรรยายโดยพระอาจารย์สมบัตินันทิโก สนใจซีดีหรือ MP3 ติดต่อได้ที่อาคารกนกเทพหัสดิน หน้าเมืองนวนคร ถนนพหลโยธิน โทรศัพท์ 028316100 ต่อ 1904 และมูลนิธิรักธรรม โทรศัพท์ 027115997-8 ขออนุโมทนาค่ะ
सवासो च पुब्बे च कथ पुण्यता अत्तसम्मा फणिदि च एतं मङ्गलमुत्तमम्।
เอตัมมังคลมุตตมัง เอตัมมังคลมุตตมัง
बाहु सच्चं च सिक्कं च।